สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กันอีกแล้วนะคะ ถามกันมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องครีมบำรุงผิวหน้านะคะ แล้วก็ตอนนี้คือแอนนาไม่มีเวลาตอบ แล้วก็คือไม่สะดวกที่จะส่งสินค้านะคะ เพราะฉะนั้นแอนนาจะมีไลน์อีกอันหนึ่งสำหรับ ใครก็ตามที่ต้องการสั่งสินค้าแอนนาจะให้ไลน์ไว้นะคะ ก็คือเดี๋ยวแอนนาจะเขียนเป็นชื่อข้างบนแล้วกันนะคะแล้วก็ add ไลน์กันมานะคะสำหรับสั่งสินค้าโดยตรงค่ะนะซึ่งถามกันมาเยอะว่านาใช้ครีมอะไรก็คือช่วงเนี้ยประมาณ สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแอนนาลองใช้ตัวเนี้ยนะคะนี่ abby dabby นี่ดูกันนะคะเป็นของเกาหลีก็คือถามว่าใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะ เพราะว่าทาตอนเช้า แล้วทาแป้งเนี่ยมันก็ติดหน้าดีเห็นไหมหน้าเนียนเด้งปะล่ะนะฮะแล้วก็ทาตอนเย็นนะคะแล้วก็ทาก่อนนอน คนก็ถามมาเยอะว่าทำไมนาช่วงนี้นาดูผ่องดูมีราศีดูแบบดูขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใช้ตัวนี้แหละ นี่ค่ะนะคะตัวนี้มีอย.แล้วก็นี่ดู เดี๋ยวดูตรงอย.ก่อนนี้นะคะ มีอย.นะคะผ่านอย.แล้วแล้วก็สินค้าเนี่ยนำตรงมาจากเกาหลีเลยนะคะไม่ต้องกลัวผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะนะสำหรับใครที่เป็นสิวแล้วก็สิวอุดตันเป็นฝ้าอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เรื่อยๆนะแต่บอกไว้ก่อนว่าพวกนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์จะเริ่มได้ผลแล้วเพราะว่าพอหลังจากใช้หนึ่งอาทิตย์ไปหน้าจะเริ่มสว่างหน้าจะเริ่มใสแล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของน้ำกุหลาบจากแคลิฟอร์เนียซึ่งบอกได้เลยว่าเลิศมากทาแล้วหอมนะคะแล้วก็ติดแป้งดีด้วยแล้วก็ใครก็ตามนะที่อยากจะใช้ก็สามารถไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้นะคะหนึ่ง หนึ่งชิ้นเนี่ยนะคะชิ้นเล็กนี่หลอดเล็กนี้นะคะราคาสองร้อยห้าสิบบาทก็ไม่แพงนะนะคะนี่แล้วก็มีหลอดใหญ่หลอดใหญ่เหมือนกันนะแต่นานรีวิวดูทีหลังอันนี้ก็ตอนนี้เขาส่งมาใช้หลอดเล็กอนนาก็ใช้มาสองอาทิตย์แล้วมันก็โอเคนะคะซึ่งเนี่ย ดูผิวหน้าดูผิวด้วยนะคะนี่ทาแป้งเนี่ยเราไม่ได้ว่านะใช้ก่อนทาแป้งแป้งก็ติดดีมากแล้วก็นานมากกว่าแป้งจะหลุดอ่ะนะคะดูนะคะใครก็ตามอยากซื้อก็ส่งอ่ะส่งไลน์มาแล้วกันเดี๋ยวนาให้ดูไลน์นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดนาไม่ได้ตอบอย่าว่ากันนะเพราะว่าจริงๆคือจะบอกว่านาเนี่ยถ้าเป็นไลน์ของนาโดยตรงเนี่ยจะรับในเฉพาะศัลยกรรมแต่ถ้าเกิดสั่งครีมก็สามารถส่งไปอีกไลน์ได้เพราะว่านาจะมีเวลาตอบทุกคนทุกเคสใครมีปัญหาผิวหน้าอยากจะใช้ตัวไหนก็สามารถปรึกษาในไลน์ได้เลยนะคะนี่ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ